ครับ สวัสดีครับ พบกับลุงพาหลงอีกแล้วนะครับนะครับ วันนี้ก็ มีภาพที่ว่า หาชมกันได้ยากๆนะครับนะ ก็คือนี่แหละครับเนี่ย กิ้งก่านะครับนะ เป็นกิ้งก่าป่าชนิดหนึ่งนะครับนะ ก็ น่าจะถึงอ่าฤดูกาล วางไข่นะครับนะ บางคนอาจจะเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมกิ้งก่าไปอยู่บนดินได้นะครับนะ ใช่ครับ มันจะวางไข่บนดินหรือว่า ใต้ดินนะครับนะ นี่คือการขุดรู ขุดโพรงที่ว่าไว้วางไข่นะครับนะ อ่า สัตว์จำพวกนี้จะวางไข่ที่พื้นดินนะครับนะ แต่เขาจะกลบเอาไว้นะ เขาจะขุดเอาไว้นะครับนะ นี่ดู อ่า ดูสภาพที่เขาขุดนะครับ ปกติแล้วนี่บางคนว่าถ้าเดินผ่านๆนึกว่ากิ้งก่ากำลังหากินแต่มันไม่ใช่นะครับนะ มันอ่า ขุดรูนะครับนะ เพื่อวางไข่นะครับนะครับ หลังจากที่ว่า มันวางไข่เป็นที่เรียบขุดรูแล้ววางไข่เป็นที่เรียบร้อยมันก็จะกลบนะครับนะ
นี่เป็นกิ้งก่านะครับนะ
นี่
ที่กำลังจะ
เป็นภาพที่หาดูยากมากนะครับนะ
ขุดรูวางไข่นะครับนะ
แต่ผมก็ อาจจะ
นี่กำลังระแวดระวังตัวมากนะครับนะ
เข้าใกล้มากเกินไม่ได้ครับ ได้แต่ซูมอยู่ไกลๆนะครับนะ
เป็นกิ้งก่าป่านะครับนะ
ถ้าเกิดว่าเกิดว่ามันตกใจผมมันก็อาจจะ
กำลังขุดรูนะครับนะ
ยกเลิกการวางไข่
ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะการ
ในจุดที่เหมาะสมของ
กิ้งก่ากำลัง
กิ้งก่าตัวนี้นะครับนะ
ทำรู
นี่ก็เป็นภาพที่หาหาดูยากมากๆนะครับนะนานๆทีจะได้
หรือว่า รังไว้วางไข่นะครับนะ นี่
พบจะได้เห็นนะครับนะ
จะเป็นอย่างนี้นะครับนะ
ก็เลย ถือโอกาสนี้เลยนะครับนะ นี่ มา ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับนะนี่
เป็นภาพที่ว่า
กิ้งก่ากำลัง จะวางไข่
หาดูได้ยากมากนะครับนะ
นะครับ ความกว้างของรูของโพรงที่เขาจะวางไข่ก็ประมาณ สิบเซนนะครับ ความกว้างนะครับนะจากปากโพรงของเขานะครับนะที่เขาจะวางไข่ประมาณสิบเซนนะครับ ความลึกก็ เท่าที่เห็นเห็นอยู่ประมาณอ่ะ สิบถึงสิบห้าเซนนะครับนะตามรูปแบบของเขานะครับนะ นี่ รูโพรงเขาดินอาจจะเหนียวหน่อยนะครับนะ <laughs> ความพยายามที่ว่าจะวางไข่นะครับนะแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกครับนะว่าเขากำลัง ทำอะไรกันแน่ นึกว่าเขาจะมาหากินแมลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือรอบๆโพรงที่เขาจะ วางไข่ก็มีมดพวกแมลงผ่านไปผ่านมาตลอดนะครับนะ นี่ เป็นพื้นที่ที่สวยงามมากนะครับนะ ที่เขาเลือกออกมานะครับนะ นี่ เป็นกิ้งก่า มีหนามหนามด้วยนะครับบนหัวเขานะมีหนามหนามด้วย นี่ ขมักเขม้นมากนะครับนะนี่ ถ้าเกิดว่า เพื่อนๆทุกคนเห็นโพรงเล็กๆแบบนี้นะครับ อาจจะเป็น อ่าโพรงวางไข่ของกิ้งก่าก็เป็นไปได้แต่นะครับ ก็ถ้าเห็นโพรงเล็กๆแบบนี้ก็อย่าไปขุดเล่นนะครับนะเผื่อว่าอาจจะมีตัวอ่อนของกิ้ง